สวัสดีค่ะ ป้ากุ้งนะคะ ป้ากุ้งเข้าป่าอีกแล้วจ้า ฝนก็ตกเหมือนเดิมแหละจ้า ป้าเจอเห็ดแล้ว นี่ เขาบานแล้วเนาะ เอาไปก่อนเนาะ ประเดิมประเดิมค่ะ ขาเหลืองด้วย แมงเจาะข้างในเนาะ เอาเขาออก จ้า หาต่อเนาะ ไป เจออีกแล้วจ้า อุ๊ย นี่จ้ะ วันนี้มีลมด้วยนะคะ ลมไม่นิ่งแล้วค่ะ วันนี้ค่อนข้างจะมีลมหน่อย เจออีกแล้วค่ะ น้องขาดอีกแล้ว มืดหน่อยนะคะ ฝนก็ตกทุกวันเลยค่ะ เจออีกแล้วจ้า สองดอก บานแล้วค่ะ ใส่จะได้แต่ขาเขาอีกแล้วมั้งคะ ขาเขาเนาะ เก็บขาเขาดีกว่า ดอกเขากินไม่ได้แล้ว อันนี้ได้อยู่ค่ะ อันนี้ใช้ได้อยู่ เถอะค่ะ ไปหาต่อเถอะค่ะ ฝนก็มืดมาอีกแล้วค่ะ โอ้ย ตกทุกวันเลยค่ะเดี๋ยวนี้ ได้อีกดอกแล้วค่ะ ดอกเขาบานอีกแล้วนะคะ ไปค่ะต่อเลย เจออีกดอกแล้วจ้า นี่สวยมากเลย ขาเลย เจออีกแล้วค่ะ สองพี่น้อง ใช้ได้ไหม โอ้ย อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ตัวนี้ล่ะ เออ อันนี้ใช้ได้ เอาไปตากเนาะ เนี่ย รุ่นนี้กำลังตากเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ นอนหงายเลยสงสัยรอยอะไรมาเตะเขาล้ม เห็นไหมคะ สงสัยจะเป็นรอยกวาง มาเตะเขาอะเนาะ โอเคค่ะไปต่อ เจออีกหนึ่งดอก โอ้ยบานอีกแล้วค่ะโอ้ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ โห เดินมาตั้งไกลนึกว่าจะได้ เจอแล้วค่ะ เดินมาได้สักพัก โอ้ยเดี๋ยวนี้เห็ด เริ่มจะวายซะละมั้งคะ ไม่ค่อยเจอเลยค่ะ ทีนะเดินแป๊บก็เจอเดินแป๊บก็เจอ ฝนก็ตกทุกวันนะคะ เจออีกแล้วค่ะ นี่ สวยนะเนี่ย โอ้ ขาวจั๊วะเลยค่ะ ตัดขาเขาเลย อยากได้อย่างนี้สิเนาะ สวยๆค่ะ นึกว่าจะไม่มีแล้วนะคะเดินมาตั้งไกล เจออีกแล้วค่ะ นี่ น้องทาบตัวเล็กๆก็เยอะอีกแล้ว เสียงลมได้ยินไหมคะ นี่ลมแรงนะคะ แต่แรงไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกค่ะพอเดินต่อได้อยู่ค่ะ ดูบรรยากาศป่าเนาะ บรรยากาศป่า บรรยากาศก็ครึ้มๆเหมือนเดิมแหละค่ะ ป้าก็เดินเข้ามาลึกค่ะแล้วนะคะ ยังไม่เจอเห็ดหรอกค่ะ เอาละค่ะ ป้ากุ้งก็จะเดินออกไปถนนเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้ากุ้งด้วยเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย